สดชื่นมาก ไอน้ำ เย็นมาก บรรยากาศตรงนี้เย็นมาก ดูไอน้ำ ลูกๆพามาอีกแล้วสถานที่ตรงนี้ โอ้ สวยอีกแล้วค่ะ หาที่สวยอีกแล้วอะ เล่นซะหน่อย ดูบรรยากาศดิ อือหือ ทำไอน้ำหมอกควันเต็มที่ มันก็เลยจองโต๊ะไม่ได้ จองโต๊ะไม่ได้เลย เพื่อนๆจ้ากะว่าจะพามาหลาน ดูสิ ดูรับชมบรรยากาศสวยไหมคะ สวยไหมสวยไหม
เชิญหมายเลข เอ หนึ่ง
เขตระยอง
สี่ค่ะ
ดูที่ โพรงไอน้ำ ดูรับชมบรรยากาศสวยไหมคะ สวยไหมสวยไหม
เชิญหมายเลข เอ หนึ่ง
เขตระยอง
สี่ค่ะ
อืม ดูทำสิ ดูเขาทำ เขาออก
เชิญหมายเลข